สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแปลงร่างตามหา skin ลับกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะหาทั้งหมดสาม map ด้วยกันเนาะเราไปดู map แรกกันก่อนเลยค่ะ map แรกเนี่ยเราก็จะแปลงร่างเป็นไททันสวานแมนออกไปหา skin กันต่อนะ
แบบนี้อัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะแล้วก็แก้บั๊กทุกตัวแล้วด้วย
ตอนนี้เราได้ตัวใหม่มาตัวที่แก้มาก็คือ Armor Helicopter Toilet
เฮ้ยมีแขนด้วย
มันหมุนหัวได้แล้วนะและมันมีมือสองข้างด้วยเหมือนส้อมเลย <laughs> กระดึงกระดึงกระดึง ดูเหมือนกับว่าใบเฮลิคอปเตอร์มันยังไม่ทำงานใช่ปะเนี่ย
ไอ้รุ่นนี้เขายังไม่บิน
แต่รู้สึกว่ามันจะเหมือนเครื่องร่อนได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนเสาเหล็กอันนี้นะคะ
อยู่ข้างบนอีกตัวนึงเหรอ
ข้างบนตึกเนี่ยมันก็จะมี skin ใหม่ค่ะ เราจะเก็บ Default Helicopter Toilet ได้ เราจะลองแปลงร่างดูนะ
อ๋อหอบินได้แล้ว
บินได้แล้วร่อนได้ด้วย วู้ฮู้ดูดิ บินเทียบตึกได้แล้วนะ
ขอกอดส้วมไปด้วยคน
แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดลับกันดีกว่าค่ะ ซึ่งโค้ดลับอันเนี้ยก็จะได้ skin ใหม่ของเจ้าโถส้วมมานะคะ เราสามารถเข้าไปดูโค้ดได้ใน YouTube ของไฟลูฟี่ค่ะ เขาน่าจะเป็นเจ้าของ map อันนี้เนาะ แล้วก็เป็นเจ้าของโค้ดด้วยนะคะ เอาล่ะ หลังจากที่เราใส่โค้ดแล้วกด ready ลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ skin ใหม่มาค่ะ เป็น toilet ทองคำค่ะ
อ๋อหอท้องทองทองอารามเลย
ทองทั้งตัวเลยนะ มัน glow ทั้งตัวแหละ
<laughs> ท้องกี่เคแล้วเนี่ย
ทองเหลืองอร่ามมากเลย แล้วก็ยังเหลือโค้ดอีกตัวค่ะ เป็น Wizard Toilet ค่ะ
ทั้งสองคนก็ดูใน channel คลิปเดียวกันเลยนะ
พอเราใส่โค้ดเข้าไปทั้งสองโค้ดเนี่ย เราก็จะได้ skin ใหม่ของเจ้า Toilet มาค่ะ อันนี้จะเป็นพ่อมดหัวโถส้วมนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับว่ามีไม้คทาด้วยเนาะ
เฮ้ยแน่จริงก็เสกให้พี่เคนกลายเป็นกบดี
ฟริง เป็นคังคกหรือเป็นเขียดตะปาดได้เปล่า <laughs> เราก็จะ teleport มาที่นี่เลย ที่เมืองนี้ค่ะ ด้านหลังของปั๊มเนี่ย เราจะเจอกับ Destroy Clockman ค่ะ เราจะแปลงร่างเป็น
อ้าวเฮ้ย
Clockman ที่เป็นเวอร์ชันชำรุดนะคะ
ทำไมพังอ่ะขาขาดด้วยอ่ะโอ้น่าสงสาร clock man จุงเบย
เวอร์ชันนี้ต้องใช้คืบคลานไปนะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่ขาขาดนะ
แต่พี่เคนติดบั๊กซะงั้นอ่ะ <laughs> ไม่ไปคานกับอ้อมนะ
เราดูดิ ตัวของพาริกา Clockman น่ะ มันกลายเป็นสีน้ำตาลหมดเลยอ่ะ เหมือนกับว่าทองมันลอกออกไปอ่ะ ต่อไปจะ teleport ไปที่ลูนทาวค่ะ ที่กลางทะเลทรายอ่ะ แล้วก็จะเจอตัวหนึ่งเอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอ้อม
เฮ้ยมัน bug มัน bug มันติด
หงายเงิบ
มันติด
ขาติด
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวทิ่มหัวทิ่ม
อ้าวหัวติด ตามมาทางนี้เร็วนี่ไงเจอแล้วอยู่ข้างหน้านี่เอง
หัวทิ่มหัวตำหมดเลย แล้วตรงโซนกลางทะเลทรายค่ะ เราจะเก็บนี่เลย skin ของ Water Toilet มาค่ะ มันน่าจะเป็นเอ่มออกเหล็กหัวโถส้วมเปล่าอ่ะ
ว้าวอุปกรณ์ครบเครื่องเลยนะเนี่ย
มันมีอุปกรณ์ออกเหล็กเต็มที่เลยดูดิ
อย่างนี้ต้องเชื่อมให้พวก cameraman ติดกับกำแพงแล้ว
มันน่าจะเป็นพวกโถส้วมที่เชื่อมมาไหลออกเหล็กอะไรประมาณนี้ปะต่อไปก็จะ teleport ไปที่ดูไบค่ะ ที่ดูไบเนี่ย ด้านหลังตรงนี้เลย หาง่ายมากๆเลยแหละ พอ warp มาก็เจอเลยนะ
อยู่ตรงนี้เอง
เราจะเก็บ Explosive Toilet ได้ค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าอ่ะ มาพร้อมกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะ
อ๋อมันคือถักตัวคามิกาเซ่ที่มันบินไประเบิดตุ้มไง
ไว้เจ้าตัวนี้มันไร้กาจมากเลยนะ
ถึงขั้น cameraman หน้าทิ่มเลยนะ
แล้วก็นี่เลยเรา teleport มาในฐานทัพของ Cameraman นะคะ พอ teleport เข้ามาเนี่ย เราจะเจอตัวนี้ค่ะ เป็น skin ของ ที วี Man Multiple Head นะคะ ก็คือเป็น skin ของ ที วี Man สามหัวเนาะ
โอ้โหกี่จอเนี่ย
ไอ้มันเต้นเพลงทาโก้ด้วยอ่ะ
เอ้ยเต้นได้ด้วย <laughs> ดึงกระดึงกระดึงกระดึง
โอ้หัวเยอะขนาดนี้ยังเต้นพลิ้วเลยนะ อันนี้มีกี่จอเนี่ย
คอจะเคล็ดไหมล่ะเนี่ย
นี่มีทั้งหมดสี่จอนะเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็ปลดล็อก skin ได้หมดแล้วค่ะ
แล้วตัวที่บั๊กมันก็ไม่บั๊กแล้วเนาะเหลือแต่ตัวที่ต้องซื้อ
มันก็จะเหลือแต่ตัวที่เป็น game pass ซึ่งก็จะต้องจ่ายเงิน Robux เนาะ
Mission Complete
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเล่นอีก map ค่ะ เป็น map ที่สองนะคะ เราก็จะกดปุ่มสตาร์ทเข้าไปเล่นเลยเนาะ ซึ่งใน map เนี้ยเราก็มาปั๊มเงินไว้แล้วค่ะ เราจะลองแปลงร่างเป็น Large Clockhead ค่ะ ซึ่งก็ใช้เงิน สองพัน บาทในเกมนะคะ
ตัวใหม่สดๆเลยนะ
โอ้ตัวนี้เป็นตัว big นะคะ เป็นตัว
ว้า
Big Clockman เนาะ
ว อ้าวอ้อมอยู่ไหนอ่ะ
ซึ่งก็มีพลังเตะอยู่ข้างหลัง ไม่ได้เกิดมาข้างๆกันหรอก
ไหนอ่ะ อ้าวเกิดคนละแยกเหรอ
แล้วก็ต่อยได้แล้วก็จะมีพลัง Clock Power
เอ้ยกะจะไล่พลังการเวลาใส่อ้อมซะหน่อย
พลังหยุดเวลา <laughs> อุ๊ย แต่ว่ามันมี cooldown ด้วยนะ Clock Power เนี่ย แต่ว่ามันเท่มากเลย คล้ายๆกับมีวงแหวนแห่งเวลาเนี่ย อยู่รอบๆตัวของ Clockman นี่นะคะ
เดี๋ยวพี่เคนจะใช้พลังย้อนเวลาไปในอนาคตดูว่างวดถัดไปออกเลขอะไร
โอ้โห ลงทุนขนาดนั้นเลย มันคงจะเห็นเลขหรอกมั้ง
ถูกแน่นอนถูกกินนะ
เขาว่าเอาแป้งไปโรยที่ต้นไม้แล้วมาถูไถดีกว่านะเผื่อว่าจะได้เลขที่ต้นไม้ดีเปล่า <laughs> ต่อไปค่ะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็น Clockhead นะคะ ซึ่งก็ใช้เงินในเกมเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ
ว้าวไม่แพงเลย
โอเค ลองแปลงร่างดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Clockman ตัวเล็กนะคะ ตัวปกตินะ
หัวแบนเชียว
ก็จะต่อยได้ค่ะ ตัวนี้เขายังไม่มีฟังก์ชันที่เป็นระดับแบบ big หรือว่าไททันนะ
เฮ้ยแต่เขาก็มีเอฟเฟกต์นะอุ้ยอลังการเวอร์
แต่เขามีพลังเวลา stun ด้วยนะ พลังหยุดเวลา อุ้ยมันเป็นวงแหวนเวลาคล้ายๆกับตัวที่เป็นตัว big เลยนะ แล้วเวลากระโดดเนี่ย หรือว่าเวลาเดินวงแหวนมันก็แบบเคลื่อนไหวไปตามตัวด้วยนะดูดิ ว้าถือว่าเป็น Clockman ที่เท่มากๆเลยนะเขาชอบมากเลยพลังแห่งการหยุดเวลาของ Clockman เนี่ยเป็นเจ้าแห่งเวลาเลยนะ
แล้วพี่เคนก็หลงทางอีกแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเวลาตื่นนอนนะตื่นแต่เช้าก็ดีนะ แต่ถ้าจะให้ดีกว่าก็คือนอนต่อ <laughs> เอาไม่ใช่ <laughs> ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ map ที่สามกันต่อเลยค่ะ map ที่สามเนี่ยเขาก็มีอัปเดตให้เราตามหา skin ใหม่ของ Speaker Woman นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เก็บ skin ของ Camera Woman มาได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็น Titan Speaker Man นะคะ
เพราะเราจะบินไปทางหลัก
ใช่เราต้องกดรับ quest กันก่อนเนาะ เราจะกดรับ quest นะคะ แล้วก็ทำ quest ของ Speaker Woman ค่ะ เขาบอกให้เราไปตามหา Speaker Woman แล้วก็ไปตามหา Headphone กับ Energy Drink นะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปตามหา Speaker Woman กันก่อนค่ะ
แหมเขาทำของหล่นได้ยังไงกันนะของสำคัญแท้ๆ
ซึ่งเจ้า Speaker Woman เนี่ยเขาก็อัปเกรดแอนิเมชันเข้ามาใหม่แล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแอนิเมชันตอนที่เราเก็บ skin ของเขาได้นะคะ
ไปกันเล ย
ตอนนี้ต้องใช้วิธีบินก่อนนะคะ มันจะได้เดินทางเร็วๆเนาะ
โอ้โหทำไมไฟของอ้อมมันสวยจัง
เราจะบินข้ามตึกมาเลย โอ้ยของเขามันเป็น pumpkin ไง เป็นฮาโลวีน
ว้า อย่างเท่เลยอ่ะ
แต่ว่าก็เท่ทั้งคู่นั่นแหละ
นี่ไงถึงแล้ว
เราบินมาถึงตึกตรงนี้ละ เราลงก่อนละกัน แล้วก็กลายร่างเป็นตัวเล็กนะคะ จะได้เก็บของถนัดถนัดหน่อยเนาะ เราเป็น Camera Woman กันละกัน
ไหนคุณ Speaker Man อยู่ไหนฮัลโหล
ตรงนี้ตรงซอกตึกตรงนี้วิ่งเข้าไปตามตรอกเนี่ย
ว้าว
เราจะเจอกับสาวน้อย Speaker Woman ค่ะแล้วก็จะกด E คุยกับเขานะคะ
โอ้ยสวยจุง
พอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเสร็จ quest ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็ไปตามหา quest ที่สองกันต่อค่ะ quest ที่สองก็ต้องแปลงร่างเป็นพวกไททันเนาะ เพราะว่ามันบินได้นะคะ จะได้ย่นระยะเวลาด้วยนะ เอาละตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นไททัน Speakerman แล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาชิ้นส่วนชิ้นที่สองกันต่อเลยค่ะ
ไปกันเลยบึ้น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 อยู่ตรงไหนอะไกลอะเปล่า
น่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ ไม่น่าจะไกลจากกันมากหรอก นั่นไงเห็นละ
ตรงนี้เหรอ
ใช่มันอันเล็กๆเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับร่างเป็นตัวเล็กนะคะ
ไหนอะไม่เห็นเห็นเลย
เราจะแปลงร่างเป็น Camera Woman
อ๋อหออยู่ตรงนี้เอง
อันนี้คือ headphone นะ
<laughs>
เราจะเห็น headphone เนี่ยอยู่ตรงมุมตึกนะคะ เราก็เก็บ headphone มาก่อนเนาะ กด E นะคะ
จิตใจคนที่เอามาซ่อนทำด้วยอะไร
เก็บ headphone มาก่อน
ดำมิดปีหาแทบไม่เจอนะ
ตอนนี้เราได้ headphone มาแล้วนะ ต่อไปชิ้นที่สามค่ะ เราจะต้องเก็บน้ำอัดลมนะคะ มันน่าจะเป็น energy drink อะเนาะ
กินแล้วมีแรง
กินแล้วก็จะวิ่งไวปรือเลยนะ แล้วก็เอิมเดี๋ยวนะ เราส่องหากันนะคะเอาละส่องแป๊บเบิ้งแน่เบิ้งแน่
ทางนู้นเหรอ
น่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ ข้ามสะพานมาก่อนแล้วกันนะ
ไปเซเว่นแล้วทำล่วงไว้หรือไงกันนะ
เขาอาจจะลืมไว้ก็ได้นะ หรือว่ามีคนขโมยมาแล้วก็แบบแอบมาวางทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย
โอ้ยใจร้ายเหลือเกินเมืองนี่ ตึกก็เหมือนกันทุกตึกเลย
Speaker Woman เขาก็เลยให้เราช่วยหาไง
ไปอีกไปอีกยังสูงไม่พอ
ต้องกระโดดขึ้นมาข้ามตึกอีกตึกหนึ่งตรงนี้ ข้ามมาก่อนตึกมันจะอยู่สูงนิดนึง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่อันนี้นี่แหละ แล้วก็กลับร่างเป็นตัวเล็กก่อนนะคะ เอาเป็น Camera Woman ละกัน ชิปนี่ไง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ต้องกระโดดลงไปข้างล่างไง ข้างล่างก่อนข้างล่างพี่เคน
ข้างล่างนู้นเลยเหรอ
ใช่ กระโดดลงมาเลย
ชเว ฟมาเจอแล้ว
นี่ไง แล้วกด E เก็บเลยค่ะ นั่นก็คือ Energy Drink ค่ะ หรือว่าน้ำอัดลมนะคะ
ใครจะมาซ่อนไว้ตรงนี้เนี่ย
นี่ไง ปลดล็อก skin ของ Speaker Woman ได้แล้วแหละ แล้วก็แปลงร่างเป็น Speaker Woman
อ๋อหอ
มีท่า Sonic Jump ด้วยนะ
สวยจุงดูท่าเดินเขาสิ
ชิงชิงโป๊ะชิงชิงโป๊ะอะชิงชิงโป๊ะอะ
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
เอ้ยกองยาวต้องเข้าแล้วนะเฮ้ยจ้ะ
อ๋อหอ
เฮ้ยอ่ะโอ้ย
ท่าอะไรอะน่ะ
ตีลังกา Sonic Jump
ว้าวท่ากระโดดแรงไปด้วย
กระโดดได้สูงข้ามตึกได้เลยนะ
ชเวฟโอ้โห
แต่ว่าต้องกะจังหวะหยุดดีๆ เพราะว่ามันชอบพุ่งหลา
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไปไหนแล้วโอ้ยังสูงเลย
อู้ กระโดดสูงมากเลยอ๋อสูงมากสูงมาก แล้วก็ลงมาเต้นได้อ๋อใส่ส้นสูงยังเต้นได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยดูดิว้า
เฮ้ย
อย่างเท่ต่อยได้ด้วย
ท่าพี่เคนบักไปแล้ว <laughs> เอามาดูท่าพี่เคนเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันเป็นท่าชักกระตุกแบบนั้นน่ะ
รู้จักว่าตีลังกาม้วนน่ะ
โอ้ไม่ใช่ละมั้งมันท่าชักกระตุกแล้ว
อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
ให้มันต้องดูเขาเนี่ยเขาเต้นแบบนี้ อันนี้ดูจริงๆโป๊ะจริงๆโป๊ะ
เฮ้ยท่านั้นน่ะมันเอาแล้วต้นท่าพี่เคนหรอกอะดึงดึงดึงอะดึงดึง
โอ้ยท่าพี่เคมันเอาหัวจิ้มพื้นไม่ใช่หรอ นั่นมันท่าอะไรท่าพิสดารมากเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวของพี่เคนนะเหมือนโดนต้องคำสาปนั่นน่ะ
น่าเกลียดสุดที่เคยเห็นมาเลย ของเขาไม่ดีๆนะ
กินยาไม่ครบเปล่า <laughs> ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบตามหา skin แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย